พรรคเพื่อไทยไม่เห็นพูดถึงนโยบายคนอื่นเลย เพราะอะไรครับเพราะมันไม่โดน นโยบายของเรานี่มันโดนใจเขากลัว พี่น้องเห็นด้วยไหมครับหนึ่งหมื่นบาทนี่โดนใจ เอาไหมครับ
พรรคเพื่อไทยทราบดีค่ะพี่น้องถึงปัญหาที่พี่น้องเจอกันอยู่ แน่นอนถ้าเราได้เป็นรัฐบาล พักหนี้สามปีทั้งต้นทั้งดอกทันทีค่ะ
คนป่วยเขาเติมเลือดประเทศป่วยเศรษฐกิจต้องเติมเงินเพื่อไทยวันนี้เติมยังไงรู้ไหมครับครอบครัวใดที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น เติมให้เป็น สองหมื่น เอาไหมครับ
ถ้าตัดสินใจบ่เด็ดขาดอยู่กับประยุทธ์ต่อไปแห่งสี่ปี แต่ถ้าตัดสินใจเด็ดขาดหนึ่งปีเฮาฟื้นจากสิ่งที่เฮาเป็นอยู่ฟื้นจากความยากจนฟื้นจากความทุกข์ยาก
เคยทำมาแล้ว ก็จะทำได้ ไอ้ที่ทำอยู่ทำแล้วและจะทำต่อเนี่ยให้เลิกไปได้แล้วไปหยุดไม่รู้จักหยุดทำเสียยังทำต่อ
พรรคเพื่อไทยไม่มีแนวทางยกเก้าอี้นายกให้พรรคการเมืองอื่นไม่มีพรรคพี่พรรคน้องไม่มีหุ้นส่วนใดๆหุ้นส่วนเดียวของเพื่อไทยคือประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเท่านั้นครับ
สามร้อยที่นั่งแลน
เรื่องสำคัญที่สุดครับพี่น้องครับ การที่จะเปลี่ยนจากความยากจนให้ดีขึ้น พี่น้องต้องกล้าตัดสินใจเปลี่ยน ถ้าพี่น้องยอมมองย้อนกลับไปว่าสี่ ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาพี่น้องเลือกพรรคการเมืองไหนก็ตาม แล้วเลือกพรรคเดิม แล้วพี่น้องบอกว่ายังจนเหมือนเดิม แล้วพี่น้องยังไม่คิดจะเปลี่ยนอีกเหรอครับ ลองคิดเปลี่ยนดูครับ แล้วพี่น้องก็จะได้ลองเหมือนที่บุรีรัมย์เขาสำเร็จ บุรีรัมย์ที่ดีขึ้น แล้วก็เลือกพรรคการเมืองที่โอกาสจัดตั้งรัฐบาลครับ เรื่องนี้สำคัญที่สุดพรรคการเมืองบางพรรคพูดให้ตายก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล พูดไปก็แค่นั้น เพราะฉะนั้น อย่าขายฝันโดยบอกว่าจะไปเป็นรัฐบาล เรื่องนี้ขายฝันเริ่มแรกก็ผิดแล้ว เลือกภูมิใจไทยได้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี และพี่น้องอีสานจะ